เป็นเรื่องใหญ่มาก นิกายจูหยินเป็นนิกายอันดับหนึ่งของโลก พวกเขาจะปล่อยให้สายฟ้าลงทัณฑ์อัจฉริยะอันดับหนึ่งได้จริงหรอ ไม่ต้องพูดถึงศพเลย แม้แต่กระดูกก็คงไม่เหลือแน่แท้ นายน้อยเขาขึ้นไปแล้วหรอ 8 โดนไปสักทีข้าคงซีแหงแก่แน่ นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วสินะ กายาวิบัติการฝึกฝนสายฟ้าลงทัณฑ์มันยากเกินไป หากทำไม่ได้ผู้คนจะผิดหวังอีก เอาละระฆังสะท้อนกลับมา ถัดไปคือการฝึกธาตุทั้งห้าและวิญญาณบรรพกาล คงต้องจริงจังกว่านี้หน่อย หลังจากนั้น เหตุใดสายฟ้าลงทัณฑ์ถึงโจมตีครั้งที่10กันไม่นะ อาจารย์เล็กระฆังสะท้อนกันได้เพียงแค่9ครั้ง นี่ครั้งที่10อาจารย์เล็กไร้การป้องกันใดๆข้ากำลังจะตายเหรอ ข้าชิงเสี่ยวอัจฉริยะอันดับหนึ่งของโลก ชายผู้ที่จะขึ้นสวรรค์กำลังจะตาย ถ้านางฟ้ามีจริงขอโอกาสให้ข้าอีกครั้ง สายฟ้าที่ทดสอบเจ้าข้าขอโทษด้วยมันคือความผิดพลาดของข้า เจ้าเป็นใครดาบ มันไร้ประโยชน์ นี่ไม่ใช่โลกที่เจ้าเคยอยู่มาก่อน แกเป็นใคร พอได้แล้ว ข้าแตะตัวเจ้าไม่ได้เลย ข้าทำให้เจ้าต้องตาย ข้าต้องชดใช้ในสิ่งที่ผิดพลาดของข้า ข้าคือพระเจ้า ในโลกของเจ้าจะถูกเรียกว่านางฟ้า ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดในการฝึกฝนของเจ้า โอ้ ข้าไม่ต้องการชดเชยอะไรทั้งนั้น แค่ส่งข้ากลับไป ข้าทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะในโลกของเจ้าเอง เจ้าตายไปแล้ว ว่าไงนะ ข้าเข้าใจไม่แปลกที่เจ้าจะโกรธ แต่เจ้าไม่อยากรู้จักโลกอื่นบ้างหรอ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นนะที่รู้จักโลกอื่นน่ะ เจ้าลองดูนี่สิ พวกนี้คืออะไร อันตรายเต็มไปหมด ข้าจะใช้ชีวิตอย่างไร แล้วถ้าข้าให้ความสามารถจากโลกเดิมของเจ้าไปด้วยล่ะ ข้ามีทางเลือกหรอ เจ้าจะรักที่นั่น ฮ่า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 ลุงอ้วนไม่ได้หลอกข้า หวังว่าที่นี่จะไม่น่าเบื่อเหมือนโลกเดิมข้านะ เจ้าเป็นพ่อมดเหรอ เราไม่มีอะไรที่จะตอบแทนเจ้าหรอกนะ พ่อมดเหรอ ฟังดูเท่ดีนะ แล้วมันคืออะไรล่ะ พ่อมดเป็นนักฆ่าสัตว์ประหลาดมืออาชีพ มนุษย์บางส่วนได้รับร่างกายเหนือมนุษย์เพื่อที่จัดการกับสัตว์ประหลาด พ่อมดพวกนั้นออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพจากการฆ่าสัตว์ประหลาด ขั้นตอนนี้ข้าจะเป็นพ่อมดแล้วกันเพื่อความสนุกสนานก่อน แน่นอนข้าจะเปลี่ยนในอนาคต นี่ไม่ใช่ภารกิจง่ายๆ นายจะตายได้นะ อย่าไร้สาระ หากเจ้าทำไม่ได้ก็อย่าเอาข้าไปเปรียบเทียบ เจ้ากล้า ใจเย็นก่อน ข้าสามารถให้ภารกิจนี้กับเจ้าได้ อย่ามาดูถูกข้านะ อะไร เจ้าก็เป็นแม่มดเหรอ เจ้าก็เป็นพ่อมดเหมือนกัน ไปกันเถอะ หนึ่งคนหัวหาย สองคนรอดตาย ในเมื่อเจ้าคิดว่าข้าอ่อนแอ งั้นเรามาเทียบกัน ข้าไม่แพ้เจ้าแน่ มาอ่านให้หน่อยสิ ข้าอ่านไม่ออก อะไรนะ ข้าไม่ใช่คนรับใช้เจ้านะ เจ้าเดินไปไหน หมู่บ้านอยู่อีกทาง ได้ยินไหม ดูเหมือนว่าภรรยาของเขาจะหายไป ใช่ ข้าได้ยินมาว่าหายไปในแม่น้ำ น่าสงสารมาก ดูเหมือนว่าจะถูกลากลงไปทั้งเป็น แต่ข้าได้ยินมาว่าบนฝั่งเหลือผ้าแค่ครึ่งผืน ขอโทษนะ นี่คือภารกิจของคุณใช่ไหม ทุกอย่างที่ข้ารู้ ข้าเขียนในภารกิจแล้ว ข้าไม่อยากนึกถึงมันอีก ไม่ว่าสัตว์ประหลาดหรือตัวอะไร เราจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง สวัสดีนักต้มตุ๋น ข้าไม่รู้ว่าเจ้าทำไมถึงเรียกตัวเองว่าเป็นพ่อมด ข้าจะบอกเจ้าไว้ ไม่ว่าเจ้าจะได้ยินคำซุบซิบนินทาอะไร อย่าไปตอบโต้ล่ะ ว่าไงนะ เจ้าจะให้พวกเขาตามหาความสิ้นหวังเหรอ เลิกหวังลมๆแล้งๆได้แล้ว ข้ารู้แต่หากยังไม่เห็นศพ ข้ายังเชื่อว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ข้าพาแม่มดมาด้วย ครั้งนี้ต้องเจอแน่ เจ้าบ้าไปแล้วเหรอลูกพ่อ คนพวกนั้นเป็นปีศาจที่ชั่วร้าย ไร้มนุษยธรรม ข้าไม่ได้บ้า ข้าแค่ไม่มีอะไรจะเสีย ตอนนี้ข้าคิดอยู่เรื่องเดียว เลือดต้องล้างด้วยเลือด ชายคนนี้ดูเหมือนแม่มดเลย โชคร้ายจังแม่มดมาหมู่บ้านนี้ทำไม น่าขยะแขยงมากพอแล้ว สัตว์ประหลาดพวกนี้ยังคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์อยู่อีก ทำไมพวกเขาถึงไม่เคารพเจ้าล่ะ เจ้าไม่ได้ปกป้องพวกเขาจากสัตว์ประหลาดหรอ เจ้าไม่ใช่แม่มด เจ้าไม่รู้อะไรด้วยซ้ำ ที่พวกเขาว่ามาก็ไม่ผิดหลังจากที่เหล่าแม่มดได้รับพลังมา ในมุมหนึ่งเราก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เจ้าสมควรได้รับความเคารพนะ เจ้าปกป้องพวกเขานี่คือความจริงที่เปลี่ยนไม่ได้ ขอบคุณนะ รอด้วย มันอยู่ข้างหน้า แต่กลางคืนมันยากที่จะมองเห็นอะไร จะทำยังไงต่อไปล่ะ ข้ามองอะไรไม่เห็นแล้ว ในความมืดไม่ใช่ปัญหาสำหรับข้า ข้าจะเข้าไปคนเดียว แบบนั้นก็มองเห็นคนเดียวไม่ใช่หรือไง มันต้องแบบนี้ ไฟมอดไหม้ดวงดาว ร่องรอยการลากเท้าของสัตว์ประหลาดต้องอยู่แถวนี้แน่นอน กลิ่นสัตว์เน่า พวกมันชอบกินซากศพ ทิศทางมาจากแม่น้ำ เจ้าจะทำอะไร มันคือผีน้ำแล้วก็ผีพาย การได้ยินของแม่มดนั้นมีความพิเศษ สามารถได้ยินเสียงที่คนทั่วไปไม่ได้ยิน10ทิศทางหูตาทิพย์ มันมาแล้ว เฮือ เจ้าคือจอมเวทหรอ หรือว่าเป็นนักเวท พวกมันไม่ได้มีตัวเดียว การจัดการกับพวกมันคือต้องตัดที่คอของมันเท่านั้น ตามนั้น ตัดแบบนี้ข้าคิดว่าพวกมันก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะ พวกมันมาเพิ่มขึ้นแล้ว ตัวตนของเจ้าคือใครกันแน่ ข้าไม่ได้บอกเจ้าไปแล้วหรอว่าข้าคือพ่อมด อย่างไรก็ตามการต่อสู้ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นชัยชนะของข้าไหม ก็ใช่ ข้าสามารถทำสิ่งที่เจ้าเพิ่งทำได้ไหม ไม่มีทาง ถ้าเป็นไปได้ข้าก็อยากสอนนะ แต่น่าเสียดายในโลกนี้ข้าไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของพลังวิญญาณเลย เป็นไปไม่ได้หรอ แม่มดมีพื้นฐานที่ดีสำหรับการฝึกฝนอมตะ เดี๋ยวนะ ในตัวของเธอทำไมถึงมีพลังวิญญาณล่ะ ในโลกนี้ไร้ซึ่งพลังวิญญาณไม่ใช่หรอ น่าสนใจ ดูเหมือนว่าโลกใบนี้มีบางอย่างที่ข้าต้องเรียนรู้อีกมากมาย มีพลังบางอย่างที่เหมือนกับพลังวิญญาณอยู่ที่นี่ อันที่จริงข้าสามารถสอนทักษะดาบให้แก่เจ้าได้ แต่เจ้าต้องจ่ายด้วยความพยายามทั้งหมด แต่เรียนไปเพื่ออะไรล่ะ ด้วยทักษะปัจจุบันของเจ้าก็เพียงพอแล้วนี่ที่จะมีชีวิตรอดอยู่ในโลกใบนี้ ข้าเป็นแม่มดที่อ่อนแอที่สุด ข้าทำได้เพียงภารกิจง่ายๆเท่านั้น สรุปคือเจ้าอยากแข็งแกร่งมากขึ้น ข้าอยากดูแลตัวเองและคนอื่นๆได้ในเวลาที่อันตราย ข้าจะสอนให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นเอง ไปกันเถอะ ข้าชื่อเสี่ยวเซียน ข้าไม่รู้อะไรมากนัก ช่วยบอกข้าด้วยแล้วกัน ข้าชื่อดาเนีย อาเลียซาหลุยเฟอร์ มาจากโรงเรียนแม่มดจิ้งจอก ชื่อเจ้ายาวเกินไป ใครจะจำได้ เรียกเขาว่านาเดียร่าก็พอ เมืองแชร์ เมืองแชร์เป็นเขตปกครองเล็กๆเท่านั้น แต่เมืองแชร์เป็นเมืองที่เจริญที่สุดทางชายฝั่งตะวันตก ผู้คนที่นี่ไม่มีพลังวิญญาณเลยสักคน แล้วผู้หญิงคนนี้มีพลังวิญญาณได้ยังไง นี่ฟังอยู่ไหม เมืองแชร์ใช่ไหม ตามข้ามาอย่าห่างจากข้าล่ะ เดี๋ยวจะหลงเอา แล้วเจ้าพาข้ามาที่เมืองแชร์ทำไม หาเงินไงล่ะ เงินหมดแล้ว เว้นแต่เจ้าจะไม่กินไม่ดื่มอะไร จริงๆ การบ่มเพาะของข้าไม่กินก็ได้นะ เกิดอะไรขึ้น ราชาเป็นที่รักของประชาชน ที่พวกมันขึ้นมามักจะแก้แค้นพวกมนุษย์ ไม่มีปัญหา ดาบธรรมดาไม่สามารถฆ่าปลาช็อกได้หรอกนะ มันต้องทาน้ำมันปลาก่อน ดาบของข้าก็ไม่ธรรมดา ให้ข้าสู้บ้างสิ ดาบของข้าเริ่มขึ้นสนิมแล้ว ขอโทษที สวัสดีทุกคน ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอบคุณนะ พวกเจ้าคือ ข้าขออนุญาตแนะนำตัวก่อนครับ ข้าชื่อคิฟเวอร์ หัวหน้าอัศวินชุดแดง เมืองนี้มีราชาอยู่ด้วย คิฟเวอร์สินะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะมาช้าไปนะ ข้าจัดการปีศาจช็อกปลาหมดแล้ว อย่างที่ท่านเห็นเมืองของเราไม่มีเงินมากนัก โดยเฉพาะทักษะที่ท่านใช้ เราไม่มีเงินซ่อมแซมอีกด้วย เราจะขอบคุณท่านมาก ถ้าท่านทำอะไรได้ ถ้าช่วยได้จะมีผลตอบแทนที่คุ้มค่า ว้าว ก็ดี พาข้าไป ราชาป่วยเป็นโรคประหลาด ในบางวันการพูดของเขาเสียงก็ไม่มีด้วยซ้ำ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีคนรับใช้มาคอยดูแลเขาตลอดเวลา และสิ่งที่น่าแปลกคือ ทุกคนที่อยู่รอบตัวราชาจะต้องตายอย่างน่าสลดใจ ถึงแล้ว ไปกันเถอะ รอก่อน มีอะไร ห้ามนำอาวุธเข้าวัง ข้าต้องระวังเมื่อท่านทั้งสองเข้าพบราชา อาวุธหายไปแล้ว พาข้าไปหาราชาของเจ้าได้แล้ว ให้ข้าแนะนำตัวอีกครั้ง ข้าชื่อคลิเวอร์ อดีตราชาคนก่อน โปรดช่วยลูกชายของข้าด้วย เดยุคคลิเวอร์ พาเราไปหาเขา ห้องนอนราชา เจ้าจะรู้ไหม เขาเป็นอะไร ไม่รู้เลย บางทีอาจจะต้องรอในตอนกลางคืน เราจะพักที่นี่ในคืนนี้ เตรียมอาหารให้เราด้วย ยิ้มแบบมีเลสไน ตื่นแล้ว นี่มันมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่า กินลูกชายอดีตราชาและกลายเป็นเขาใช่ไหมล่ะ นี่คือลูกชายของอดีตราชาอย่าเพิ่งฆ่าเขา โซ่ตรวนจับกุม สุดยอดมากทำได้ยังไงสอนข้าด้วย เอาไว้ทีหลัง แต่ตอนนี้ ต้องตรวจดูให้แน่ใจว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นมนุษย์หมาป่า เรื่องนี้อาจจะมีคนกำลังหลอกใช้เราอยู่ นอกพระราชวังแต่เช้าตรู่ พวกท่านออกมาแล้วมีอะไรคืบหน้าไหม เขาถูกสาปให้กลายเป็นหมาป่า และเขาจะมีอาการเมื่อพระจันทร์เต็มดวงใช่หรือไม่ ดังนั้นตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่า มันจะฆ่าผู้คนที่อยู่รอบข้าง มีวิธีถอนคำสาปหรือไม่ พวกเจ้าสองคนที่สามารถออกจากห้องนี้ได้ พวกเจ้ามีวิธีใช่ไหม อย่างแรกที่ต้องรู้ใครเป็นคนสาปเขา แล้วให้คนนั้นมาปลดหรือฆ่าคนสาปซะ เป็นคำสาปที่น่ากลัวจริงๆ แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสาป ถึงข้าจะเป็นราชาที่ขี้เกียจสักหน่อย แต่ราชาคนไหนบ้างล่ะที่ไม่มีคนเกลียด เอารายชื่อคนที่คิดว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาให้เรา เราจะตรวจสอบให้ ไม่ ข้ามีวิธีที่ง่ายกว่านี้ ทำไมเจ้า เจ้าก็ทำตัวหัวเราะคิกคักทั้งวัน และบอกคนอื่นไปว่าเจ้าจ้างนางแม่มดมารักษาลูกชายได้แล้ว อีกฝ่ายจะมาหาเราเอง และเมื่อคนสาปองค์ชายมา เราจะฆ่าคนสาปเพื่อทำลายคนที่สาปงั้นหรอ วันรุ่งขึ้นในช่วงบ่าย หลับตาแล้วรู้สึกถึงการไหลเวียนของพลังฉีในร่างกายหรือไม่ พลังฉีคืออะไร มันอยู่ที่ใต้สะดือของเจ้า ตรงนี้ ไม่ ข้าไม่รู้สึกถึงมันเลย เฮ้อ ชายคนที่สาปจะมาจริงหรอ เขาต้องมาแน่ มาแล้วนี่ไง เดี๋ยวก่อน ข้ามาที่นี่เพื่อเจรจา ข้ารู้ว่าเจ้าให้ราชายิ้มร่าเริงเพื่อพยายามหลอกให้ข้าแสดงตัว ข้าจะยอมจ่ายให้เจ้าด้วยเงินจำนวนมาก ขอแค่เจ้าไปจากที่นี่ซะ และปล่อยให้องค์ชายอยู่อย่างนั้น ข้าไม่ชอบคุยกับคนที่ไม่เห็นหน้า องค์ชาย เป็นตัวเจ้าเองได้ยังไง ข้าขอแนะนำตัว ข้าชื่อกริฟ ข้าจะจ่ายให้เจ้าและให้เจ้าออกไปจากที่นี่ในทันที